เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆหลังใหญ่ๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยหลังใหญ่พื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ หลังนี้ ตัวบ้านก็มีถึง ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทำเลดีครับ อยู่ในเขตเทศบาลใกล้ตัวเมืองใกล้แหล่งความเจริญ แต่ได้พื้นที่ถึง หนึ่ง ไร่ สาม งาน สี่ ตารางวาเลยครับ อยู่ในเขตชานเมืองครับ พื้นที่เยอะขนาดนี้หายากนะครับ บ้านชานเมืองพื้นที่เยอะๆบ้านพร้อมที่ดินครับ ทั้งบ้านทั้งที่ดินเลย ทำเลสวย มีแหล่งชุมชน ตัวบ้านสภาพดีมาก ใหม่ พร้อมเข้าอยู่ ถนนด้านหน้ากว้างขวางครับ เดินทางสะดวกสบายแน่นอน ภายในพื้นที่ยังมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้จัดสวน ทำสนามหญ้าหน้าบ้านได้อีกเพียบเลยนะครับ แปลงนี้อยู่ตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทำบ้านสวนในเมืองนี่เหมาะเลยนะครับ พื้นที่เหลือเยอะ ราคาเปิดมาที่ สี่ล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้ พื้นที่กว้างๆ ทำเลดีอย่างนี้ครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ